ข้าวมันก็งามเด้พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ย มันก็ธรรมชาติเนาะ พอมาเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เมือพี่น้องเอ้ย นอนที่ มันเที่ยวมันก็ไกลเด้ค่ะ ก็มาซอยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอกำลังใจแหน่ <laughs> บ่าวภามีเกี่ยวมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวไฮ่หนึ่งวานนี่ไฮ่นะ ไฮ่บักใหญ่หนึ่งเนาะ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวภามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อมื้อนี้เนาะ เปิดภาพมาเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศพาพี่น้องเนาะ แม่ๆ FC เอื้อยฮักอ้ายฮักมาเลาะท่งนาก่อนพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้บ่าวภามีมาแต่วานนี่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวเนาะ เพราะว่าเฮ็ดนากับแม่บ่าวเท่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนานำเพิ่น 2 ปีนี่แหละเนาะ โดยปีนี้ก็มาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย แบ่งหน้าที่แบ่งเวียกกันพี่น้องเอ้ย สามคนเนาะ มีบ่าวภามี แม่บ่าวเท่แน่ แล้วก็บ่าวเท่ สามคนเฮ็ดนาร่วมกันพี่น้องเอ้ย ที่บ่าวภามีมาเฮ็ดนี่ก็คือเป็นนาของอัน จั่งใด พ่อใหม่ของบ่าวเท่เนาะ ผู้เพิ่นเสียแหละพี่น้อง เพิ่นเสียแล้วก็เลยบ่มีผู้มาดำ บ่มีผู้มาเกี่ยวเนาะ ก็เลยว่าพากันมาสามคน มีแม่ฮักบ่าวภามีแน่ คือแม่บ่าวเท่ แล้วก็บ่าวเท่พี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวนำกัน เพิ่นไปปั่นข้าวเนาะพี่น้องเนาะ แบ่งหน้าที่กัน อันบ่าวเท่กับแม่ยังไปปั่นข้าว บ่าวภามีก็เลยว่าออกมาก่อน เพราะว่าปีนี้นะเฮ็ดนาอันสองบ่อนแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ นาอันบ่าวเท่เองอยู่บ้านเพิ่นพุ้น เพิ่นกะบ่าวเท่เฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ย อันนี้กะเฮ็ดเนาะ เฮ็ดสองบ่อน ก็ยังหลายหลายพี่น้องเอ้ย ข้าว แต่ว่าเป็นข้าวหว่านเนาะ พากันหว่านพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เดือน 5 พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เดือน 4 เดือน 5 พุ้นแหละเนาะ เพิ่นออกมานำหลังพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมาปั่นข้าวเนาะ รถมาปั่นข้าว ก็เลยว่าเพิ่นเทียนข้าวกับแม่ บ่าวภามีก็เลยออกมาก่อน สิมาเกี่ยวข้าวถ่าเพิ่น เพราะว่าก็ยังหลายเติบพี่น้องเอ้ย แม่นเบิดเนาะแถวนี้กะ เพราะว่าแถวนี้พี่น้องเอ้ย อันไผก็เฮ็ดนาไผนามันเนาะ ก็จะบ่มีคนมา ถ้าเฮาจ้างมันก็จะบ่มีคนมา ก็เลยว่าพากันเกี่ยวเองพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ่าวภามีสิให้เบิ่ง อันนี้ก็คือเป็นข้าวหว่านเนาะพี่น้อง แต่มันก็งามอยู่ เพราะว่าก็เฮ็ดธรรมชาติ เฮาบ่ได้ใส่หยัง ไปพี่น้องเอ้ย บ่าวภามีสิพาไป บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่นข้าวนะพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่าวภามีหั้นเนาะ ที่ว่าเฮ็ดนานะ เฮาบ่มีคนพี่น้องเอ้ย สามคน นี่แหละ ก็งามอยู่พี่น้องเอ้ย แต่มันก็มีหญ้าแน่ เพราะว่าก็งามเต็มเม็ดเต็มฮวงอยู่ แต่ว่ามันก็มีหญ้าเนาะพี่น้อง เพราะว่าบางคนเขาก็ตัดเอา เพราะเพิ่นหลายคน นี่พี่น้องเอ้ย ข้าวน่ะหลายอยู่ สุกเบิดแล้วเนาะ เต็มเบิดท่ง แล้วมื้อวานนี่ก็พาเบิดมื้อบ่ได้ลงคลิปวานนี้เนาะ เพราะว่าย้อนเกี่ยวข้าวแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เรือตายไปพี่น้องเอ้ย พากันบุกวานนี่เบิดมื้อ ก็งามอยู่พี่น้อง ข้าวเนาะ แต่มันก็มีหญ้า แต่ก็ต้องใช้เวลาแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่หลายคน ก็เกี่ยวเบิดมื้อเบิดเว็น เพราะย้านฝนตกพายุเข้าแน่เนาะ ทั้งเกี่ยวทั้งหยุดพี่น้องเอ้ย พากันอัน รถไถเพิ่นก็บ่มี ได้จ้างเพิ่นนี่แหละ จ้างอันพ่อเฒ่าของบ่าวบุญบ้านป่านี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่านาใกล้กันเนาะ นาใกล้ๆ กัน ก็เลยจ้างเพิ่น แต่ว่าคนมาเกี่ยวเนี่ยบ่มีพี่น้องเอ้ย อึด อยู่บ้านโคกใหญ่เด้อเนาะ บ่าวภามีมาเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย ภามีมาแต่วานนี่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่บ่าวภามีก็บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อเนาะ เพราะว่าเกี่ยวข้าว พี่เลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปชีวิตคนเฮา โอ้ ถ้าเฮาซื้อข้าวมันก็แพง อันนี้ยังว่าได้ปีหนึ่ง 10 ปลายสอบ 20 สอบกะพอได้กิน มันก็กุ้มพี่น้องเอ้ย บ่าวภามีเฮ็ดนาก็บ่ได้ซื้อข้าว ยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ย พากันใส่อันข้าวอันเจ้าหอมมะลิแน่พี่น้องเอ้ย ผู้โตนาไฮ่หนึ่งบ่แม่นเป็นทิศผู้บ่พี่น้องเอ้ย ไฮ่ใหญ่ พากันหว่านเอาเบิด เบิดกระเวิงอันนี้นะพี่น้อง เบิดกระเวิงนาไฮ่นานี่นะ ใส่ปุ๋ยแต่อันสอบครึ่งหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินซื้อแล้วเฮาก็บ่ได้มักใส่ปานใด ส่ำนี้มันก็งามอยู่พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นข้าวพันธุ์ 11 เนาะ ข้าวที่ว่าหอมๆ ค่ะพี่น้อง แต่พากันใส่ข้าวเจ้าแน่ ข้าวเจ้าหอมมะลิเนาะ อันนี้ก็แม่นข้าวเจ้าเบิดพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากเบิ่งคลิปให้บ่าวภามีแหน่เด้อเนาะ ถึงว่าสิเป็นคลิปเกี่ยวข้าวกะเด้อ เกี่ยววานนี่พี่น้องเอ้ย ไผว่างก็มาซอยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอกำลังใจแหน่ <laughs> <laughs> บ่าวภามีเกี่ยวมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวไฮ่หนึ่งวานนี่ไฮ่นะ ไฮ่บักใหญ่หนึ่งเนาะ เบิดมื้อบ่ได้พักเลยพี่น้องเอ้ย สิให้น้องสาวมาซอยอยู่ น้องละตีก็เพิ่นคาเวียก ปะแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย จังว่า อันใดก็อยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย อันใดก็อยากเฮ็ด อันใดก็อยากทำ <laughs> ชีวิตบ่าวภามี ถือน้ำลงมากิน จะเอ น้ำแข็ง พี่น้อง น้ำแต่เลียง ชามะนาว คือน้ำมันคือหยัง <laughs> สีแดงๆ เนาะ บางบ่อนเพิ่นก็แล้วแล้วพี่น้องเนาะ บางบ่อนเพิ่นก็ยังบ่แล้ว ก็หลายบ่อนอยู่ โอ้ เนาะ นาบ่าวภามีที่เฮ็ดนำเพิ่นนะพุ้น ยังอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย ฮอดพุ้นเนาะ ก็ยังหลายไฮ่อยู่ แต่ว่าบ่มีคนมา เขาจ้างวันหนึ่ง 150,000 พี่น้องเนาะ ก็คือกับเขาจ้างทั่วไปหั้นแหละ 150,000 200,000 ก็ยังบ่มีคนมาเด้ เพราะว่าอันไผก็เฮ็ดนาไผนามันพี่น้องเอ้ย อ่ะ บ่าวภามีอันเกี่ยวข้าวก็เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันบ่าวภามีเกี่ยวข้าวก่อน ให้กำลังใจกันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ส่งกำลังใจมาให้บ่าวภามีแหน่เนาะ เบิ่ง นี่มาให้เบิ่งเกี่ยวข้าวได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเกี่ยวข้าวเด้อ เป็นฝนฮำพี่น้องเอ้ย ข้าวหว่านเนาะ อันนี้นะบ่แม่นข้าวดำเด้ เป็นข้าวหว่าน เกี่ยวทั้งหญ้าเด้อพี่น้อง มันมีหญ้าเนาะ วานนี่ก็เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย แต่เช้าจนค่ำก็ยังบ่แล้ว ย้านฝนฮำแน่ก็ปานนั้น ຄົນສາມຄົນເຮັດນານຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກີ້ນະມີວ່າພໍ່ບ່າວເທ່ເພິ່ນຍັງເຮັດນຳກັນ ພໍ່ເພິ່ນ ພໍ່ໃໝ່ເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ເພິ່ນເສຍແລ້ວ ກໍພາກັນເຮັດສາມຄົນບາດນີ້ນະ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ວານນີ້ມັນບໍ່ແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວພາມີກໍກ່ຽວໄດ້ເບິດມື້. ມື້ນີ້ຮະມັນເລີ່ມແດດແລ້ວມື້ນີ້ຮະ. ຝົນຊິຕົກບໍ່ຈັກລອບບ່າຍ. ໃຜກໍກ່ຽວນາໃຜນາມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກ້ອຍແລ້ວເຂົ້າອັນນີ້ນະ ແຕ່ຕອນແລງເຮົາກໍມັດໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ບ່າວພາມີກໍຊິຖ່າຍຄລິບກ່ຽວເຂົ້າແຫຼະໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຄລິບລົງເດ້.
ພໍມາກ່ຽວເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເມືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ນອນພີ້ ມັນທ່ຽວມັນກໍໄກເດ້ຊະ. ເຮົາຊິໃສ່ຫົກກຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີ່ມບົດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ຢ້ານຝົນຕົກເດ້ຕອນບ່າຍນີ້. ຝົນຕົກຮຳບໍ່ແຮງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າເຂົ້ານາອັນນັ້ນຈັກຊິໄດ້ຈັກສອບພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າອັນ ບ່າວພາມີເຮັດນານັ້ນນະ ບ່າວເທ່ເພິ່ນໄປແຕ່ຄືນນີ້ ໄປປັ່ນເຂົ້າເນາະ ເພາະວ່າເຮັດສອງບ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ.
แต่ถามว่าบ้านเฮามีรถอันเกี่ยวข้าวบ่เนาะพี่น้อง มันก็มี แต่ว่ามันเป็นบางบ่อนพี่น้องเอ้ย บางบ่อนก็มี แต่ว่าอันนี้มันอยู่ไกลหมู่แล้วเขาก็บ่มาซี้นะพี่น้อง แบบมันอยู่อัน มันลึกลับหั้นนะ แบบมันทางมันยากเลยเขาก็บ่มา แต่ว่าพวกที่ว่าแคมทางเขาจะมาปั่น เขาจะมาอันเกี่ยวให้ ปั่นให้พี่น้องเอ้ย รถเกี่ยวหั้นนะ มันก็มีคือกัน แต่ว่าเขตนอกหั้นนะพี่น้อง แบบแถวในเซโนแบบนี้มีอยู่ อันนี้มันในเข้ามา ขนาดมานาก็ยังย่างมา ถ้าว่ารถอีแตนนี่ได้พี่น้อง ปีนี้บ่ได้ไปเกี่ยวซอยสาวลำพรพี่น้องเอ้ย พี่น้องถามมา สาวลำพรได้ผัวเลย สาวลำพรเพิ่นจะสิออกลูกเลย พี่น้องถามมาว่าบ่ได้ไปเกี่ยวซอยสาวลำพรบ่ เพิ่นว่าเนาะ สาวลำพรเพิ่นได้ผัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิคลอดลูกแล้ว เขาแต่ว่ามันบดพี่น้องเอ้ย ย้านบดฝนหั้นแหละ บ่าวภามีนะ มื้อนี้ไมค์ก็บ่ได้เอามาเนาะ เสียงก็อยากค่อยๆ แน่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ไมค์ ข้าวมันก็งามเด้พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ย มันก็ธรรมชาติเนาะ งามธรรมชาติอยู่ ใช่ แต่ว่าเฮาบ่มีเงินซื้อนะพี่น้อง เว้าง่ายๆ มันสอบ 1,000 กว่าพุ้นเนาะ เพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยหลายมันก็จะงามคือว่าแหละ เพราะว่าใส่ปุ๋ยหยังมันก็บ่ดีเด้พี่น้องเอ้ย งามอยู่แต่ว่ามันก็มีสารเคมีเนาะ เน้นฝุ่นธรรมชาติ ว่าช่วงนี้ก็คนนอนไฮ่นอนนาหลายหลายพี่น้องเอ้ย อยู่ในบ้านคนแทบบ่มีคนเด้ เพราะว่าไผก็ฟ้าวให้มันแล้วเด้ ย้านบ่ทันฟ้าทันฝน จ้างวันหนึ่ง 300,000 พี่น้องเอ้ย 300,000 150,000 ก็ยังบ่มีคนมา หาคนยากยาก เขาจ้างเป็นผ่อน ผ่อนละ 1,000 กีบพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วไผก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ไผก็อยากฟ้าวแล้ว บัดยามฝนตกก็น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็ท่วมเบิดเลย เพราะว่ามันเป็นเลิก เป็นอ่าง นาลูกหมู่ แต่เฮาบ่ได้สางดอกพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว เพราะมันช้า เกาะแล้วก็เกาะไปโลด บางคนเพิ่นก็จะสางเนาะ ให้มันงาม เอาออกแต่หญ้า แต่ว่ามันเป็นดอกค่ะพี่น้อง บ่าวภามีก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีฮอดคลิปลงคู่มื้อนี้ก็ได้ มันบ่มีกระแสเด้ เพราะว่าเฮาต้องไปถ่ายบ่มีกระแส แต่เฮาก็คือบ่าวภามีว่าแหละพี่น้องเอ้ย ถ่ายหยังก็ถ่ายลงไป เป็นสะพานบุญก็เฮ็ดไป เฮ็ดหยังหลายๆอย่างแหละ เป็นช่องรวม ฮอดคันแล้วพี่น้อง บัดนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดคลิปนี้บ่าวภามีก็สิได้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เดี๋ยวขอโตเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวภามีแหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา สำหรับมื้อนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ